ไปต่อกันค่ะคุณผู้ชมกับเรื่องที่เกือบจะเป็นเรื่องราวใหญ่โตก่อนหน้านี้นะคะ เมื่อสาวน้อยเสียงดีอย่างน้องแอลลี่เนี่ยถูกโยงนะคะว่าเป็นคนที่ทำให้คู่รักทายาทซุปตาเนี่ยเขาเลิกกันค่ะ จู่ๆชื่อของนักร้องสาววัยใสแอลลี่อชิรยาก็ถูกโยงนะคะ ว่าเป็นมือที่ 3 ที่ทำให้ความรักของอชิ อชิรวัตรแล้วก็มีย่าทองเจือต้องยุติลงค่ะล่าสุดน้องแอลลี่ก็ยืนยันเลยนะคะ ว่าไม่ได้รู้จักกับทางอชิเลย แล้วก็ไม่โอเคกับเรื่องนี้มากๆ จึงตัดสินใจคุยกับทางต้นสังกัด ถ้าหากมีคนทำให้เสียชื่อเสียงอีกเนี่ยก็จะเตรียมดำเนินคดีค่ะ
ที่อยู่ดีๆชื่อหนูก็โยงเข้ามาเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เหมือนเรื่องมันก็ไม่ค่อย make sense เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ก็เลยหนูก็เลยแบบชิลมากๆค่ะไม่เคยจีบค่ะแล้วก็ไม่เคยคุยกันด้วยแล้วก็ไม่มีไลน์ไม่มี contact อะไรเลยค่ะแค่กลัวเรื่องนั้นค่ะเพราะว่าหนูแบบว่าเป็นคนที่ไม่โอเคเรื่องอะไรแบบนั้นอยู่แล้วค่ะแล้วก็จะไม่มีวันทำอะไรแบบนั้น